ลำไยนมสดค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอย2ค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะ ก่อนรับชมฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ ใครที่เป็นคอลำไยเมนูนี้ห้ามพลาดเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเราเข้าครัวมาทำกันเลยนะคะ มีนมสดมีลำไยที่แกะแล้วนะคะ แล้วก็ผงชาเขียวค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราตั้งไฟต้มนมกันก่อนเลยค่ะ ต้มให้เดือดเลยนะคะ ต้องคอยระวังนะคะ อย่าให้ก้นหม้อไหม้นะคะ ใช้ไฟอ่อนๆเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เขาติดก้นหม้อนะคะ เราต้องคอยคนเขาไว้ค่ะ หลังจากที่เดือดได้ที่แล้วนะคะ เราก็ใส่ลำไยที่เราแกะแล้วลงไปได้เลยค่ะ เจ๊กุ้งทำคลิปการแกะลำไยไว้สามารถดูย้อนหลังได้นะคะ จากนั้นให้เติมน้ำตาลทรายเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เกลือเล็กน้อยค่ะ ชิมดูให้ได้รสตามที่เราชอบได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะพักไว้ให้เย็นเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการเสิร์ฟกันเลยนะคะ ตักลำไยนมสดของเราใส่ลงไปในถ้วยได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะแต่งหน้าด้วยผงชาเขียวนะคะ เพิ่มความหอมให้เขานิดนึงค่ะ ใครที่ไม่มีผงชาเขียวนะคะ สามารถโรยผงเครื่องดื่มที่เราชอบลงไปได้เลยค่ะ จะเป็นโรยผงโกโก้หรือผงไมโลก็ได้นะคะ ตามชอบ วันนี้ขออนุญาตเป็นผงชาเขียวค่ะ เพิ่มความหอมด้วยผงชาเขียวนิดนึงนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ แค่นี้เราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ลำไยนมสดชาเขียว ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ